ถ้าน้ำขังรอการระบายเนี่ยสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลอย่างเป็นระบบ
อือฮึ
แล้วบอกว่าจุดเนี้ยมันมีปัญหาอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปแล้วคุณอย่าไปถ้าเขาทำแบบนี้ได้เนี่ยข้อมูลในเมืองจะเป็นประโยชน์มากขึ้นแล้วเขาใช้งานได้มากขึ้น
ครับ
การมีข้อมูลจากประชาชนเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นการจับผิด
ครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์เพื่อรัฐเองเนี่ยจะได้ประเมินวิธีการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเฉพาะหน้าก็คือลงมาแก้เลยกับอย่างเป็นระบบก็คือถ้ามันเกิดบ่อยๆแสดงว่ามันมีปัญหาเชิงระบบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐกิจติดบ้านนะครับรายการที่จะทำให้ข่าวเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายและไม่ไกลตัวอีกต่อไปเพราะว่าศัพท์สำคัญสำคัญที่ท่านอาจจะคิดว่าฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยเวลาติดตามข่าวเศรษฐกิจรายการเราจะย่อยให้ง่ายขึ้นด้วยนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้ Big Data หลายคนบอกได้ยินบ่อยๆเลยมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยการบริหารจัดการในเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่เป็นมหานครอย่างกรุงเทพมหานครนั้น Big Data ถ้าจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับกับทางด้านของท่านผู้อำนวยการนะครับวิจัยทางด้านของนโยบายการขนส่งและโลจิสติกส์ของ ที ดี อาร์ ไอ ดร.สุเมธ องค์กิติกุล ดร.สวัสดีครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดร.ครับเราได้ยินคำว่า Big Data เยอะแยะมากมายเลยนะครับคำว่า Big Data ที่เรามีเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ในการบริหารและพัฒนาเมืองได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ในอดีตเองเนี่ยเราต้องบอกว่าเมืองอ่ะเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มแบบอนาล็อก
อืม
ทำงานแบบอนาล็อกใช้กระดาษคุยกัน
ครับ อืม
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเมืองใช้ข้อมูลคุยกันเยอะมากขึ้น
อืม
เราจะเริ่มเห็นเมืองเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ย ซี ซี ที วี เต็มหมดเลย
อืม
ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างไรจราจรมาก่อนละ
อืม
สองเรื่องน้ำ
อืม
เรื่องอากาศ
อืม
เป็นอย่างไรเมืองได้พูดคุยกับประชาชน ผ่านข้อมูลที่เขามีได้อย่างไรให้ประชาชนได้เห็นภาพ
ครับ อืม
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ น่าจะมีความสำคัญในอนาคตในปัจจุบันและอนาคตเพื่อให้ประชากรที่อยู่ในเมืองเนี่ยสามารถหนึ่งรู้ข้อมูลข่าวสาร
อืม
สองสื่อสารกับเมืองได้ว่าตอนนี้เขามีปัญหาอะไร
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างปกติเนี่ยนะครับเวลาเราเดินทางเรามีอุปกรณ์นำทางเดี๋ยวนี้เรามี Google Map ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
อืม
Google Map เนี่ยเป็นการใช้งานแบบสองทางจริงเลย
อืมอืม
คือเวลาเราใช้เสร็จแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันแล้วเขาก็นำทางแต่เวลาตอนที่ตอนที่เขานำทางไปเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลการเดินทางเราเนี่ยไปประมวลผลได้ด้วย
อืม
ดูเรื่องความเร็วในส่วนนั้นส่วนนี้รถติดไม่ติดเขาสามารถที่จะไปประมวลผลต่อ แล้วก็มา suggest หรือว่ามาเสนอเราในการเดินทางในในเส้นทางต่างๆได้
หมายถึงว่า user แต่ละคนก็คือเรานี่แหละสามารถที่จะเป็นแหล่งข้อมูลให้กับ Big Data ได้ด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันยังไม่ค่อยได้ถูกใช้งาน
อืม
ผมว่ากรุงเทพมหานครน่าจะต้องทำควรจะต้องทำยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการน้ำท่วมหรือน้ำน้ำขังรอการระบาย
อืมอืม
นะครับ เวลาฝนตก จริงๆเองเนี่ยถ้าน้ำขังรอการระบายเนี่ยสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลอย่างเป็นระบบ
อืม
แล้วบอกว่าจุดเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ แล้วคุณไม่ต้องไป แล้วคุณอย่าไป ถ้าสามารถทำได้อย่างเป็นระบบเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ที่ที่ทำให้ประชาชนเองเนี่ยหนึ่งถ้าเขาไม่จำเป็นตรงนั้นเขาหลีกเลี่ยงได้
อืม
สองถ้าเขาจำเป็นตรงนั้นจริงๆเขาเลื่อนเวลาได้ไหม
อืม
รอน้ำระบายลงมาจะได้ไม่ต้องไปแล้วรถติดหนึ่งแล้วไปแล้วแบบรถเสียสองถ้าเขาทำแบบนี้ได้เนี่ยข้อมูลในเมืองจะเป็นประโยชน์มากขึ้น แล้วเขาใช้งานได้มากขึ้น
ครับ
ตัวอย่างที่สองเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
เนี่ยเราจริงๆตอนนี้ข้อมูลก็เยอะเลยนะจุดนู้นจุดนี้นะครับแดงมากแดงน้อย เมืองทำให้เป็นระบบได้ไหม
อืม
แล้วหาทาง ที่จะเก็บข้อมูล แล้วหาแนวทางการแก้ไขในอนาคตได้ด้วย แล้วก็มีวิธีการป้องกันหรือว่า inform คนแถวนั้นว่าโอเคตอนนี้นะสาทรซอยนี้แดงมาก ใส่หน้ากากกันทุกคน
อ่าโอเค
อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันจะเป็น information ที่ที่เป็นประโยชน์เพราะเนี่ยผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมจะได้ไม่ต้องใส่หน้ากากทุกวัน
ครับ
ผมจะใส่เฉพาะตอนที่ผมมีปัญหาในพื้นที่นั้น
อ่า มีความหมายว่าเราก็คือพลเมือง
นะ
กับภาครัฐผู้บริหารจัดการจะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันทีนี้อาจารย์ใช้คำว่าการใช้ข้อมูลอย่างเป็นระบบมีความหมายว่าต้องมีแพลตฟอร์มใหม่ในการวางจัดการให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันหรือว่าใช้แพลตฟอร์มที่เรามีอยู่แล้วเพราะทุกคนเองก็เป็นแหล่งข้อมูลและทุกคนเองก็มีเทคโนโลยีในการที่จะ feed ข้อมูลเหล่านี้ให้กับภาครัฐอาจารย์มองส่วนนี้ยังไงหรืออาจารย์มีต้นแบบในต่างประเทศไหมครับว่ามีประเทศใดที่เขามีแพลตฟอร์มที่สามารถเป็นปฏิสัมพันธ์พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในเมืองได้ดีขึ้นครับ
ไอสิ่งที่ผมเสนอคงไม่ได้อยากให้มันมี แอปพลิเคชันรัฐบาลทำแอปพลิเคชันกทมทำแอปพลิเคชันอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ
ไม่ต้อง
เป็นเรื่องที่แบบ ภาคเอกชนหรือคนพัฒนามันช่วยกันทำได้
อ่าฮะ
แต่จริงๆสิ่งที่สำคัญก็คือข้อมูล
อือฮึ
และการเข้าถึงข้อมูลที่เราพูดถึงเรื่อง
อือฮึ
Open Data
อือฮึ
เรื่อง Open Data เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างที่เข้าใจและคิดว่าจะพยายามเสนอให้รัฐทำด้วยส่วนหนึ่งนะครับคืออย่างข้อมูลในเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะ
อือฮึ อืม
ปกติเนี่ยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อมูลอยู่เซตหนึ่ง นะครับที่ มีความจำเป็นในการวางแผนการเดินทางจากจุด A ไปจุด B เนี่ยถ้าเราจะใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ย ถ้าขนส่งสาธารณะแต่ละรูปแบบมีตารางเวลา
ครับ
มีตารางเวลาการเดินรถออกจากป้ายนี้ถึงป้ายนี้ กี่โมงกี่โมงแล้วต่อรถได้เนี่ย
อืมอืม
เราสามารถตอนเช้าเราสามารถกดได้เลยว่าโอเคเราจะออกจาก ดอนเมืองนะครับแล้วจะถึงสยามเนี่ยกี่โมง
อืม
โดยใช้ขนส่งสาธารณะตามตารางเวลาที่เขามีอยู่
วางแผนการเดินทางได้ละ
วางแผนการเดินทางได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่จะเกิดตรงนี้คืออะไรสิ่งที่มีความจำเป็นที่จะเกิดแบบนี้คืออะไรคือหนึ่งคุณต้องมีตารางเวลาของระบบทั้งระบบก่อนตารางเวลาเนี่ยต้องเป็นตารางเวลาที่ทุกคนเข้าถึงได้
อืม
คนพัฒนาแอปเนี่ยจะมาดึงข้อมูลตัวนี้
อืม
ดึงข้อมูลตัวนี้ เข้าไปใส่แอป แล้วเอาไป create ตารางเวลาในการนำทาง
อืมอืม
ขออนุญาตยกตัวอย่าง Google Map จริงๆเองเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยที่ว่าเดินทางโดย transit
อืม
หรือเดินทางโดยขนส่งมวลชนเนี่ยเขามีมานานแล้วแต่เวลาไปใช้งานในแต่ละประเทศเนี่ย
อืม
ความละเอียดหรือความใช้งานได้แตกต่างกันออกไปข้อมูลแต่ละเมือง provide ให้ไม่เท่ากัน
โอ้จำนวน Data และคุณภาพของ Data
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้นะจะไปเดินทางที่ที่อังกฤษ
ครับ
หรือไปเดินทางที่เนเธอร์แลนด์
อืม
แค่ Google Map ปุ๊บเนี่ย เขาสามารถลงได้เลยว่าคุณเดินไปถึงป้ายเนี่ย รถเมล์จะมาตอนป้ายนี้กี่โมง
โอ้โอเค
แล้วรถเมล์คันนี้จะไปถึงอีกป้ายหนึ่งกี่โมงแล้วเดินลงเสร็จแล้วคุณไปต่อรถไฟสายไหน
อืมอืม
ตารางเวลาแบบเนี้ยเขาสามารถ keep ได้แล้วทำได้แต่ของเราเนี่ยทำไม่ได้
ครับ อืม
ที่มาที่ไปมันคืออะไรจริงๆเนี่ย ปกติเนี่ยใน Google ส่วนหนึ่งมีมีมีส่วนร่วมพัฒนาแต่ว่าในเรื่องของ Transit Operator ในในทั่วทั่วประเทศเองเนี่ยเขาพัฒนาลักษณะคล้ายๆเดียวกัน
อืม
เขาเรียก General Transit Feed Specification
อืม
ก็คือบอกว่ามีการกำหนดรูปแบบข้อมูลในเรื่องของตารางเวลา ลักษณะที่เหมาะสม เป็นข้อมูลเปิด
อืม
ให้แอปพลิเคชันสามารถมาดึงมาได้แล้วเอาแอปพลิเคชันในการวางแผนการเดินทางเนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานได้เลย
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบแบบแรกคือตารางเวลาปกติกับแบบที่สองคือตารางเวลาแบบที่เป็น real time ซึ่งเวลาตารางเวลาที่ที่เป็น real time เนี่ยมันจะ equip กับไอตัวรถที่ติด จี พี เอส
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถวางแผนตารางเวลาหนึ่งเชิงล่วงหน้าก็คือสมมติตอนเช้าผมจะออกจากนี่ไปบ่ายสามจะไปถึงนี่บ่ายสี่ทำได้อันที่สองคือเช็คข้อมูล
อืม
real time ได้ตอนที่ผมอยู่บนรถเนี่ยมันจะถึงจริงยังไง
อืม ครับ
ดีลง delay มีอะไรอันนี้คือตัวอย่างว่าหนึ่งทำ Open Data เสร็จแล้วแอปพลิเคชันมันจะเริ่มตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะไฮไลท์ประเด็นสำคัญของการทำข้อมูลเชิงเปิด
ครับ อืม ครับ
เพื่อเป็น Open Data ให้หน่วยงานให้เอกชนให้คนทำแอปสามารถมาดึงข้อมูลไปได้
อาจารย์ครับแน่นอนที่สุดว่าถ้าเรามีข้อมูลข้อมูลแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆคือเราคงจะต้องมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเช่นท้องถิ่นเช่นกรุงเทพมหานครที่จะทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลก็คือ Data Analyst วิศวกรวิเคราะห์ข้อมูลก็คือ Data Engineer นะครับความพร้อมในส่วนนี้ถ้าหากว่าเรายังไม่พร้อมเพราะแน่นอนว่าทุกอย่างของภาครัฐเริ่มต้นจาก Analog แล้วค่อยมาเป็นดิจิทัล อาจารย์มองว่าขั้นตอนในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ มีอะไรเป็นพิเศษบ้างอาจารย์พอมีตัวอย่างในต่างประเทศไหมครับว่าจากอนาล็อกสู่ดิจิทัลให้เกิดสัมฤทธิผลไม่ว่าจะเป็นจากภาคประชาชนก็ดีผู้ผลิตแอปก็ดีและภาครัฐเดินไปด้วยกันมีประสิทธิภาพสูงสุดจะเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าคงต้องวางเป้าหมายเมืองก่อนว่าเป้าหมายเมืองเนี่ยเราอยากจะ
อืม
apply นโยบายอะไร
อืม
รัฐเองเนี่ยแน่นอนมีข้อจำกัดอยู่แล้วในเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นบุคคลงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
การพัฒนาบุคคลกับงบประมาณให้สอดคล้องกับระบบดิจิทัลเนี่ยคงเป็นโจทย์ภาครัฐที่คงต้องทำอย่างต่อเนื่อง
อืมอืม
แล้วค่อยๆแบบถ้าถ้ารัฐช้ากว่ากว่าเอกชนในเรื่องของ ศักยภาพในเรื่องของดิจิทัลศักยภาพในเรื่องของ ข้อมูลสารสนเทศ ไอ ที เทคโนโลยีเนี่ย รัฐก็ต้องค่อยๆ develop ตัวเอง
อืม
อย่าทิ้งอย่าปล่อยให้เอกชนทำฝ่ายเดียวรัฐก็ต้องทำตามด้วยผสมผสมกันไปแต่ทีนี้เนี่ยโมเดลในต่างประเทศเองที่ถ้าจะมีก็คือเรื่องของการให้เอกชนมาร่วมดำเนินการ
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมาร่วมดำเนินการแทนขอจะยกตัวอย่างเช่นในต่างประเทศการบริหารจัดการที่ที่จอดรถเนี่ยเป็นหน้าที่ของ
อืม
city เป็นหน้าที่ของเมืองเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ตำรวจบางประเทศก็ถ้าเมืองเป็นคนคอยดูแลเนี่ยเขาก็อาจจะให้เอกชนเนี่ยรับภาระบางส่วน
ครับ
อาจจะมีการทำเป็น พี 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 ให้เอกชนไปดูเรื่องที่จอดรถไปคอยจับคอยปรับหรือคอยตามเก็บนะแล้วก็ดูการจัดเก็บค่าจอดรถด้วย
อืม
ตัวอย่างที่ผมไปเจอมาอย่างประเทศที่ผมเคยเคยไปเรียนแต่ว่าผมกลับไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับประมาณห้าหกปีที่แล้วเนี่ยเขาทำเป็นคล้ายๆ Smart City ในเรื่องของที่จอดรถหมดแล้วก็คือเวลาไปจอดปุ๊บคุณก็ต้องเดินไป จ่ายค่าจอดรถ
ครับ
แล้วก็ไปเอา ticket แล้วก็มาแปะที่รถ
อืม อืม
ทีนี้เองเนี่ยก็จะมีคนคอยตรวจ มันจะเป็นเจ้าหน้าที่ของ City Council หรืออาจจะเป็นตำรวจมาคอยให้ใบสั่ง
อืม
ถ้าคันไหนไม่มีสติกเกอร์ก็จะก็ติดใบสั่งแล้วก็ไปปรับ
อ่านึกออกอืม
ถ้าคันไหนมีสติกเกอร์ก็ไม่เป็นไรผ่าน
อืม
เมืองรอตเทอร์ดัมที่ผมเพิ่งไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วระบบแบบเนี้ยเขาไม่ใช้คนเลยแล้วเขาทำยังไงจอดรถปุ๊บมีกล้อง ซี ซี ที วี จับเรียบร้อย
อืมอืม
ป้ายทะเบียนเรียบร้อยว่าจอดตรงนี้ เดินไปที่ตู้ kiosk ที่จะจ่ายเงินจ่ายเงินด้วยบัตรอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนนะครับ ภายในห้านาทีจากรถคุณเดินไปจ่ายเงิน ถ้าคุณไม่จ่ายถ้าคุณไม่จ่ายใบสั่งส่งถึงบ้านแล้ว
อืม
ในวันรุ่งขึ้น ถ้าคุณไปจ่ายเสร็จเขาก็ลงบันทึกว่าคุณจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วคุณก็จอดรถได้ตรงนั้นตามเวลาที่จ่ายเงินเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี่ยไม่มีคนมาเกี่ยวข้องเลยจะเริ่มเห็นว่าถ้าเรามีเป้า
อืม
อยากพัฒนาให้เมืองเองเนี่ยมันเป็นเป็นเมืองที่มีความ smart สามารถใช้งานเรื่องพวกนี้ได้หมดเนี่ย ต้องทำยังไง
อืม
จะเริ่มจากไหน
ครับ
ไอเนี่ยก็เป็นโจทย์สำคัญแล้วแน่นอนรัฐกทมอาจจะเริ่มต้นมีไอเดีย สองถ้าทำยากเอกชนเข้ามาร่วม
อืม
มีการทำงานร่วมกันมีการวางแผนร่วมกันถ้าไอเดีย execute ได้รัฐก็สามารถบริหารจัดการเมืองได้ดี รัฐอาจจะสร้างรายได้ได้บางส่วน
อืม
เอกชนใช้ expertise เมืองมีความเป็นระเบียบเมืองสามารถบริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป้าหมายที่ที่ควรต้องทำร่วมกัน
ลดต้นทุนได้ด้วยจากเทคโนโลยีที่มี ท้ายที่สุดนี้ครับอาจารย์ เรามี Smart City เราจะมี Smart Government เราจะมีต่างๆก็ตามแต่ Smart Citizen ครับอาจารย์
ครับ
บทบาทของภาคประชาชนในการที่จะร่วมกันผลักดัน ให้เรากลายเป็นแหล่งข้อมูล และผู้ส่งมอบข้อมูลให้เป็นประโยชน์มากที่สุดในการพัฒนาเมือง อาจารย์มองว่ามีข้อแนะนำอะไรบ้างครับ
หลายๆ Net Citizen เราเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาแอปอย่างเช่นการรายงาน
อืม
รายงานหลุมรายงานบ่อรายงานจุดบกพร่องต่างๆของเมืองซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นไอเดียที่ดีและเป็นไอเดียที่สำคัญรัฐเองเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาหนุนนะครับในเรื่องพวกนี้ว่าจะทำยังไงเนี่ยรับข้อมูลจากประชาชนทั่วไปเพราะว่าพื้นที่กทมค่อนข้างกว้าง
อืมอืม อืม
บุคลากรเจ้าหน้าที่กทมมีจำกัด
อืม
ไม่สามารถสแกนทั่วประเทศได้ทั่วทั่วพื้นที่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีข้อมูลจากพื้นที่การมีข้อมูลจากประชาชนเนี่ย
แน่นอน
อาจจะต้องถือว่าเป็นประโยชน์ไม่ได้ถือว่าเป็นการจับผิด
ครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์เพื่อรัฐเองเนี่ยจะได้ประเมินวิธีการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเฉพาะหน้าก็คือลงมาแก้เลยกับอย่างเป็นระบบก็คือถ้ามันเกิดบ่อยๆแสดงว่ามันมีปัญหาเชิงระบบจะวางแผนในการแก้ไขปัญหาเชิงระบบอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นท่อเสียนะครับท่อแตกนะพื้นพื้นชำรุด ทางเท้าไม่ดีนะครับ
อืม
ปะผุถนนกันตลอดเวลาไอ้กลุ่มพวกนี้บางทีเนี่ยผมคิดว่าบางทีกทมอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่า
อืม
มีคนมาขุดถนนเขา
ครับ
ในพื้นที่นี้ ถ้ามี Netizen ช่วยคอยดูคอยติดตามคอยตั้งคำถามคอยตรวจสอบตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อันหนึ่งนะฮะที่กทมน่าจะควรต้องรับเอาไว้
อืมอืม ครับ อืม
ให้ใช้ประชากร Netizen เนี่ยเป็นประโยชน์กับเขาในการรวบรวมข้อมูลและจะมีการแก้ไขปัญหาเพื่อเมืองจะได้มีความน่าอยู่มากขึ้นครับ
ครับต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับในวันนี้ทำให้เราได้เห็นภาพนะครับว่าเรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ทำให้พวกเรานั้นสามารถที่จะยกระดับการพัฒนาคุณภาพของเมืองได้จากเทคโนโลยีโดยที่ในแง่ของต้นทุนนั้นหากเราใช้เทคโนโลยีเต็มประสิทธิภาพแล้ว เรื่องของการใช้งบประมาณก็อาจจะน้อยลงทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมในเชิงดิจิทัลละครับของแต่ละส่วนว่าจะสามารถที่จะเอา Data หรือข้อมูลเหล่านี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดในการพัฒนาเมืองของเรานั้นอย่างไรวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับและนี่ก็เป็นภาพรวมของรายการเศรษฐกิจติดบ้านนะครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ